ดวงปักแรกในเดือนพฤษภาคมของชาวราศีเมษสำหรับชาวราศีเมษในปักแรกในเดือนพฤษภาคมนี้ต้องบอกว่าชาวราศีเมษนั้นวาสนาในเรื่องของการเงินการทองในช่วงปักแรกนี้ดีคุณอาจจะได้รับการสนับสนุนหรือได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เนื่องจากผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้จะเอ็นดูคุณมากเป็นพิเศษฉะนั้นคุณอาจจะได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือได้รับการสนับสนุนในเรื่องการงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ใครก็ตามที่เป็นชาวราศีเมษช่วงนี้อาจจะยังสับสนวุ่นวายหรือหาทางออกไม่เจอในเรื่องของการงานแต่ก็จะมีคนคอยชี้แนะเกี่ยวกับเรื่องการงานให้คุณเพื่อหาทางออกได้แต่หากคุณเชื่อมั่นในตนเองมากเกินไปโดยที่ไม่ขอคำปรึกษาหารือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากเพื่อนร่วมงานคุณก็อาจจะหาทางออกหรือหาทางแก้ไขได้ลำบากมากพอสมควรช่วงนี้คนในครอบครัวของคุณหรือญาติมิตรค่อนข้างจะมีปัญหาหรือสร้างปัญหาให้กับคุณพอสมควรคุณอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเกี่ยวกับเรื่องคนในครอบครัวของคุณมากพอสมควรในเรื่องของบริวารหรือบุตรหลานของคุณช่วงนี้ก็จะให้คุณกับคุณเป็นพิเศษบริวารของคุณอาจจะมีการเกื้อหนุนหรือสนับสนุนคุณในเรื่องของการงานทำให้คุณการงานของคุณสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีช่วงนี้คุณอาจจะเจอคนเก่งแต่คุณก็ควรที่จะสอบถามความรู้ความเข้าใจและเพิ่มพูนความรู้ให้กับตนเองมากขึ้นอย่าพยายามที่จะไปอวดดีอวดเบ่งกับใครเพราะอาจจะเป็นโทษกับคุณซึ่งอาจจะมีผลกระทบในแง่ร้ายกับคุณก็อาจเป็นไปได้ศัตรูอุปสรรคของคุณในช่วงนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเดินทางบ้างเล็กน้อยแต่ก็ยังไม่เป็นที่ต้องหนักอกหนักใจมากนักคุณอาจจะเดินทางหรือวางแนวทางผิดพลาดก็ขอให้คุณตั้งใจวางแนวทางหรือการเดินทางให้ดีคุณจะได้ลดความผิดพลาดหรือทำให้อุปสรรคที่เกี่ยวกับเรื่องการงานหรือการเดินทางของคุณลดน้อยลงไปช่วงนี้คู่ครองความรักของคุณค่อนข้างจะมีความรักที่หวานสดชื่นมากเลยทีเดียวคุณอาจจะได้มีการเดินทางท่องเที่ยวสำหรับคู่บางคนอาจจะมีการวางแผนเกี่ยวกับการมีบุตรเพิ่มมากขึ้นซึ่งบางคนอาจจะถึงเวลาแล้วที่อาจจะต้องมีสมาชิกในครอบครัวมากยิ่งขึ้นช่วงนี้จะเป็นการดีมากช่วงนี้ความรู้สึกของคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานและช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกของคุณก็ค่อนข้างจะสุขสมหวังเลยทีเดียวในช่วงปักแรกนี้ปักแรกนี้การงานของคุณไม่ค่อยได้มีปัญหาอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่างที่บอกมาล่วงหน้าว่าหากคุณได้รับความช่วยเหลือหรือขอความสนับสนุนจากคนรอบข้างหรือผู้ร่วมงานคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ดีรวมทั้งโชคลาภการเงินก็จะเข้ามาหาคุณได้มากได้อย่างปาฏิหาริย์เลยทีเดียวช่วงนี้คุณอาจจะต้องวิ่งงานหลายทางคุณอาจจะต้องทำมาหากินในหลายทางมากกว่าทางเดียวซึ่งจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการค้นหาลู่ทางในหาเงินช่วงนี้คุณอาจจะต้องปกครองบริวารมากเป็นพิเศษแต่คนก็จะให้ความนับถือหรือให้ความเคารพและเชื่อมั่นในตัวคุณพอสมควรหากคุณเป็นผู้นำหรือเป็นหัวหน้าองค์กรคุณขอให้มีความมั่นใจในตนเองคุณก็จะนำพา บริวารของคุณหรือลูกน้องของคุณทำงานให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งจะได้มาซึ่งโชคลาภและเงินทองเป็นผลตอบแทนที่ดีอย่างมากเลยทีเดียว ในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บในช่วงนี้ คุณอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับกล้ามเนื้อกระดูกหรือแข้งขาพอสมควร อาจจะมีการปวดเมื่อยปวดล้าเกี่ยวกับร่างกายของคุณก็ขอให้คุณระมัดระวังแต่โดยภาพรวมของคุณแล้วในปักนี้สำหรับชาวราศีเมษการเงินการงานค่อนข้างจะดีมากพอสมควร แม้จะมีบางอย่างมีอุปสรรคไปบ้าง เกี่ยวกับปัญหาเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือบ้านช่องรถลาที่อาจจะมีการซ่อมแซมบ้างเล็กๆน้อยๆคุณก็จะฝ่าฟันไปได้ อาจจะรู้สึกผิดหวังเกี่ยวกับคนในครอบครัวบ้างนิดๆหน่อยๆหรืออาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัวบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ยังไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่มากนัก ดังนั้นในปักนี้ก็ขอให้คุณประสบแต่ความสุขความโชคดีสำหรับชาวราศีเมษ